พบกับ Mini World Block Art เช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆครับ วันนี้จะมาสร้างบ้าน อุ้ย ตกใจอีกบ้าพอ ประเด็นฟ้ามันจะมืดแล้วเนี่ย เรารีบลงกันดีกว่านะ แล้วเราจะสร้างบ้านให้กับฟ้า พี่ฟ้าหรือพี่แดง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นายเห็นว่าเด็กชายหมอก ชื่อเพื่อนผมมันจะแปลกๆนะ มันขี้เกียจสร้างบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันไม่มาเล่นกับผมเนี่ย เฮ้ยไปว่าเลย คือวันนี้เจ้าหมอนั่นน่ะ คือ ไม่ได้มีอะไรหรอก แค่ว่า คนนึกว่าหาว่าผมแอบชอบเจ้าหมอนั่นน่ะ บ้าบอจริงๆ เขาแค่อายุเหมือนฉันเอง ไม่ใช่ว่าผมจะชอบเขาใช่ไหม งั้นผมขอคัดเวลาแล้วกัน